สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนูลาบปลาแซลมอน วันนี้คุณยายแบมจะนำปลาแซลมอนมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย จากนั้นคุณยายจะนำมะนาวมาบีบลงไปเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบทานเปรี้ยวนำค่ะก็เลยใส่ไปสักครึ่งลูกเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ สักสองช้อนก็ได้นะคะ ใครชอบนัวมากก็ใส่มาก ชอบนัวน้อยก็ใส่น้อย ปรุงตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะ แต่อย่าให้เค็มมากนะ หลังจากนั้นคุณยายจะนำพริกป่นมาโรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ลาบปลานี่ต้องเผ็ดต้องนัวนำนะคะ มันถึงจะอร่อย ใส่ข้าวคั่วตบท้ายเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปคนจ้ะพี่น้อง คนค่ะคน แล้วก็แอบชิมรสชาติด้วยนะคะว่าชอบหรือเปล่า ถ้าพอดีแล้วก็จัดไปค่ะเพื่อนๆ เตรียมผักมาโรยจ้า ผักของคุณยายก็จะมีหอมแดง ใบสะระแหน่ ผักชีนะคะเพื่อนๆ คุณยายจะล้างทิ้งไว้นะคะ แล้วก็พักไว้มาทำตัวปลาก่อน พอปรุงปลาเสร็จแล้วเราก็ค่อยนำผักมารวมกันค่ะ เตรียมพร้อมขยำค่ะ เตรียมพร้อมคนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นคนลงไปเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ แซ่บเวอร์เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ยิ่งมีข้าวเหนียวจากปั้นนี่โอ้ย สุดยอดจริงๆค่ะเพื่อนๆ คุณยายไม่มีข้าวเหนียวค่ะ ก็เลยจัดข้าวเจ้าไปก่อนจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็สุดยอดเลยค่ะ จัดจานพร้อมผักสลัดเครื่องเคียงนะคะ ทานผักเยอะๆอร่อยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาที่ได้ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เห็นแล้วหิวเลยค่ะเพื่อนๆหิว ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากในสไตล์สองตายายสายแซ่บนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะเพื่อนๆ ยิ่งถ้ามีน้ำเก๊กฮวยด้วยนี่โอ้โห ชิลเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณตาแดงขอมาค่ะ คุณยายแบมก็เลยจัดให้จ้าเพื่อนๆ นางบอกว่าอยากกินเมนูลาบๆอ่ะคุณยายแบมทำให้หน่อยสิได้เลยคุณตาแดงอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวคุณยายแบมจัดให้ วันนี้เปิดตู้เย็นไปเจอไข่เค็มแล้วก็ข้าวโพดนะคะเลยได้เมนูมาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ก็
ว่าแล้วก็มาทานด้วยกันกับเราสองตายายนะคะเพื่อนๆ ไปจัดกันจ้า